เบื่อกับริ้วรอยที่มาเยือนใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่อยากฉีดโบท็อกซ์มีทางออกใหม่ให้ ลองกลับไปกินอาหารเสริมและทาครีมตามที่หมอบอกดูจะช่วยผิวของคุณดูเนียนขึ้นริ้วรอยดูลดลง ตอนนี้คุณสมหญิงมีปัญหาเรื่องริ้วรอยรอบๆบ่าแล้วก็ตรงร่องแก้มนะครับผม แล้วก็รอบๆดวงตานะเดี๋ยวโชคดีนะริ้วรอยยังไม่เยอะมาก แล้วก็ยังเป็นริ้วรอยตื้นๆอยู่นะครับ
แล้วแต่นี้มันจะหายไปไหมคะ
แน่นอนครับ คุณสมหญิงควรเติมความชุ่มชื้นของผิว เพื่อลดเลือนริ้วรอยให้ดูเล็กลง ด้วยการกินอาหารเสริมที่หมอให้ไป และทาครีมที่หมอแนะนำอย่างมีวินัยนะครับ
มีตัวไหนบ้างคะคุณหมอ
ตัวแรกที่หมอจะให้ไปทานคือสารสกัดจากเปลือกสนหรือ pycnogenol มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ ลดการอักเสบได้อย่างดีเยี่ยม มีงานวิจัยแสดงให้เห็นว่า pycnogenol เพิ่มความยืดหยุ่นกับผิวและลดเลือนริ้วรอยได้ในระยะยาว ตัวต่อมาเลยคือ pearl tomato ตัวนี้เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศสีมุกนะครับ ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติมากในการดูดซับรังสี UVA และ UVB ที่เล็ดลอดลงมาใต้ผิวของเราได้ นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติในการลดเลือนริ้วรอยและรักษาความอ่อนเยาว์ให้ผิวหน้าของคุณ
มันดีมากๆเลยค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ acerola cherry ตัวนี้ก็เป็นแหล่งของวิตามินซีจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวคุณสมหญิงกลับมา firm ดูกระจ่างใสขึ้น และทำให้ริ้วรอยคุณสมหญิงดูจางลง
acerola cherry เหรอ โอ้ยที่บ้านมีสมหญิงกินประจำเลย
ส่วนตัวสุดท้ายเลยคือ vitamin E ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลดเลือนความเสียหายให้กับผิวและช่วยรักษาความชุ่มชื้น ป้องกันและลดเลือนริ้วรอยให้กับสมหญิงได้อ้ออีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการทาครีมบำรุงนะครับ
แล้วคุณหมอพอจะมีตัวไหนแนะนำดิฉันไหมคะ
มันจะทำให้คุณสมหญิงทาครีมบำรุงที่มีส่วนผสมของเรตินอลกับเปปไทด์ทำที่ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวนะครับ และ hyaluronic acid ที่เป็นส่วนสำคัญในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ถ้าเป็นกลุ่มเรตินอลหมอจะแนะนำอยู่ 2 ยี่ห้อคือตัว La Roche-Posay Redermic R กับ CeraVe Resurfacing Retinol Serum ส่วนตัวนี้จะเป็นเรตินอลน้ำข้นอ่อนๆนะครับเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มใช้นะครับ แนะนำว่าทาน้อยๆทาเบาๆเริ่มจากวันเว้นวันไปก่อน
ดิฉันจะกลับไปทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ ได้ผลเป็นไงเดี๋ยวสมหญิงมาเล่าให้ฟังนะคะ